มันจะดีแค่ไหน ถ้ามีแอปพลิเคชันที่คนไทยทำเอง วันนี้เรามีแอปพลิเคชัน NZ Chat ซึ่งบริษัท NatronZ เป็นผู้ผลิตแอปพลิเคชัน เป็นแอปแชทสนทนาของคนไทยแอปแรก ที่ได้คิดค้นวิเคราะห์การทำงานของแอปพลิเคชัน รวมทุกสิ่งมาไว้ในแอปเดียว และยังมีการจัดสร้างเกม NFT ออกแบบโปรแกรมต่างๆ อีกมากมาย NZ Chat เป็นแอปพลิเคชันที่รังสรรค์ขึ้นมาโดยคนไทย และพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันในระยะเวลา 2 ปีเต็ม ซึ่งมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่โดดเด่นในโลกออนไลน์ เช่น การซื้อขายสินค้าออนไลน์ ไลฟ์ขายสินค้า เล่นเกม ถ่ายภาพ สนทนาแชทวิดีโอ และฟังก์ชันอื่น ๆ อีกเพียบ สามารถโหลดใช้งานได้ทั้งระบบ Android และ iOS และที่สำคัญโหลดใช้งานฟรี ซึ่งปัจจุบันสามารถโหลดใช้งานได้ แต่จะเป็นแอปพลิเคชันของ beta เท่านั้น ซึ่งยังไม่ได้เปิดตัวแบบทางการ 100%รอติดตามกันได้เร็วๆนี้ แล้วพบกันนะ